เรียนท่านผู้แทนสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม กองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ หน่วยงานภาครัฐระดับกระทรวง กรม หน่วยงานในสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี หน่วยงานภาครัฐวิสาหกิจ และท่านผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมการประชุมทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมชี้แจง แนวทางการติดตามและประเมินผลสัมฤทธิ์ของหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบการประชุมทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ในวันนี้ ตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นที่ ยี่สิบเอ็ด การต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ มุ่งเน้นให้ประชาชนมีวัฒนธรรมและพฤติกรรมซื่อสัตย์สุจริต โดยการพัฒนาคนและการพัฒนาระบบ ในส่วนการพัฒนาคนนั้นมีแนวทางการพัฒนาโดยการปลูกและปลุกจิตสำนึกการเป็นพลเมืองที่ดี มีวัฒนธรรมสุจริต ผ่านการปลูกฝังและหล่อหลอมวัฒนธรรมในกลุ่มเด็กและเยาวชนทุกช่วงวัย กลุ่มข้าราชการ กลุ่มทหาร ตำรวจ รวมถึงประชาชนทุกภาคส่วน ให้สามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งใดเป็นประโยชน์ส่วนบุคคล สิ่งใดเป็นประโยชน์ส่วนรวม มีความละอายต่อการกระทำความผิด ไม่เพิกเฉยอดทนต่อการทุจริต และเข้ามามีส่วนร่วมในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ โดยเน้นการส่งเสริมวัฒนธรรมสุจริต ผ่านหลักสูตรการศึกษาภาคบังคับที่เด็กไทยทุกคนต้องเรียน ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ตั้งแต่ระดับปฐมวัยจนถึงระดับอุดมศึกษา รวมทั้งสอดแทรกไปในหลักสูตรการฝึกอบรมข้าราชการ ในหน่วยงานภาครัฐและรัฐวิสาหกิจ กลุ่มทหาร ตำรวจ และกลุ่มวิทยากรตัวคูณ เพื่อปฏิรูปพลเมืองไทยให้มีความเป็นพลเมือง สามารถทำหน้าที่ความเป็นพลเมืองที่ดี มีจิตสำนึกยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม มีระเบียบวินัย และเคารพกฎหมาย ในการนี้สำนักงานปปช.ได้สร้างหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ประกอบด้วย ห้า หลักสูตรคือ หนึ่ง หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง หลักสูตรการอุดมศึกษา สาม หลักสูตรกลุ่มทหารตำรวจ สี่ หลักสูตรวิทยากรปปช.บุคลากรภาครัฐและรัฐวิสาหกิจ และ ห้า หลักสูตรโค้ช ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เห็นชอบให้นำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน และการฝึกอบรมของหน่วยงาน เพื่อการขับเคลื่อนแผนแม่บท สำนักงานปปช.โดยสำนักต้านทุจริตศึกษา จึงได้ดำเนินการติดตามและประเมินผลสัมฤทธิ์ของหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้ หกสิบสี่ โดยมีมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นที่ปรึกษา ดำเนินการประเมินมีวัตถุประสงค์เพื่อรับทราบผลการกำกับติดตามและปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้รวมทั้งข้อเสนอแนะแนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพในการพัฒนาหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาและการเพิ่มประสิทธิผลจากการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ มหาวิทยาลัยขอนแก่นในฐานะที่ปรึกษาดำเนินการประเมินได้กำหนดจัดประชุมชี้แจงแนวการติดตามและประเมินผลสัมฤทธิ์ของหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบการประชุมทางไกลวิดีโอ video conference เพื่อสร้างความเข้าใจแก่ผู้บริหารผู้ประสานงานของสถานศึกษาและหน่วยงานต่างๆ ที่เป็นกลุ่มตัวอย่างสำหรับการเก็บข้อมูลการประเมินเกี่ยวกับกำหนดการประเมินกรอบการประเมินและเครื่องมือที่ใช้ในการประเมิน รวมถึงการใช้ระบบ Thai Youth Integrity เพื่อติดตามและประเมินผลสัมฤทธิ์หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาผมขอถือโอกาสนี้ขอบคุณสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมกองทัพบกกองทัพเรือ กองทัพอากาศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติหน่วยงานภาครัฐระดับกระทรวงกรม หน่วยงานในสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี หน่วยงานภาครัฐวิสาหกิจและผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ และขอให้การประชุมสำเร็จลุล่วงบรรลุตรงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดการประชุมชี้แจงแนวทางการติดตามและประเมินผลสัมฤทธิ์ ของหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บัดนี้